หลับไปได้ก็บ่ทันหลับก็ไผสิแปลงเป็นเนาะ
อืม
น้อยเดียวเนี่ยนะ
ลง ลง ลงไปฝุ่นเลยบ่
เออลงเลยไล่ลิดลงไผสิครึ่งแผลเนาะอืมมันครึ่งแผลที่ลูกเนาะคงมันแหง
อ๋อ เอาแล้วบ่ลูก
แม่แหละ
มันแฮง
แม่น
เออ
แม่แหละ อืม
เออ ตัวเราเอามาแต่เฮือนหมวยนะ
เออเนาะแม่และลูกมันพลอยแล้วของเขาน่ะก็ได้
โดย อืม
สบพลอยก็บ่รู้ดอกเนาะ
โดย
ให้จะไปงัดมันได้ไม่แต่แม่นโยมให้น้องอาบมันน้ำฮะ
โอ้ หักแล้ว
อืมโอ้ยตายได้จะได้มือแล้วสิเฮ็ดได้ใดนี่เด้ถ่านนะลูกเบิ่งดูท่อนี่เลยนั่นบ่ฮักดอก
พอไหม โดย
ท่อเก่าลูก
บ่ได้อาบน้ำซ้ำบัดนี้
เออ
เอาหักอีกแล้ว
เนาะหกเนาะลูกแม่เนาะสมมุติเอาท่อตัวแน่นๆมาให้ลูกเนาะ
แม่น เอาตัวตัวแน่นๆนี่
โดยสบายดี
สบายดีพ่อแม่ป้าลุงพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมันจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้องสู่ชีวิต โดยมื้อนี้ทางน้องเมย์เข้ามาหาแม่เพ็ญเช่นเก่าเช่นเคยอ่ะอ่าโตอ่ะสบายดีเด้อแม่
สวัสดีลูกเออ
อ่าโต
มาเบิ่งลูกลูกแม่เบิ่งน้ำตายแล้วเนาะ
เลี้ยงเป็นพิเศษงามงาม
อาบไปใจหนานี่เนาะ
เอาเป็นได้ได้แม่กอกนะ
อันนี้ลูกมันฮักนะนะพอเฮาบ่ตอกแดนพุ่นเนาะ
อ่าตัวได้มันหักนะ
อันนี้ตัวนี้ฮักรูดลงอะนะลูก
อ๋อมันหลุดลง
โดยเออแม่หลับไปได้ก็บ่ทันหลับก็ไผสิแปลงเป็นเนาะ
อืม
น้อยเดียวเนี่ยนะ
ลงลงลงไปฝุ่นเลยบ่
เออลงเลยไล่ลิดลงไผสิครึ่งแผลเนาะอืมมันครึ่งแผลที่ลูกเนาะคงมันแห้ง
อ๋อ มันแฮง
อืมบ่อันนี้มันโผล่บ่แม่นของเก่าแล้วบ่ลูกแม่แหละแม่น
เออ
แม่แหละ อืม
เออตัวเราเอามาแต่เฮือนหมวยนะ
เออเนาะแม่และลูกมันพลอยแล้วของเขาน่ะก็ได้
โดย อืม
สบพลอยก็บ่รู้ดอกเนาะ
โดย
ให้จะไปงัดมันได้ไม่แต่แม่นโยมให้น้องอาบมันน้ำฮะ
โอ้หักแล้ว
อืมโอ้ยตายได้จะได้มือแล้วสิเฮ็ดได้ใดนี่เด้ถ่านนะลูกเบิ่งดูท่อนี่เลยหมดแม่ขายเลยสี่สอบหัน
ถ้าน่ะเป็นจั่งใด เออได้สี่สอบนี่บ่แม่
เออตัวนั้นสี่สอบโอ้ยลูกละลูกแม่
ป้าทะลุแฮงเนาะ
ที่ได้คืนเพิ่นเนาะ
ถ้าได้สอบถ้าได้แม่แม่ขายนะ
อืมขายชามสิบแล้วมันฐานหมุนมาสี่หัน
ป้าโธ่
ก็ชำว่างามๆเหมือนนะลูกฉันได้ขายได้เนาะ
โดย
โอ้เราใส่น้อยบ่เนาะคนเราเราจะเอาตัวนั้นไหนเอาเนาะนางเนาะ
เออ
สลัมันก็ได้หลายที่มึงได้น่ะก็ยังทน
เอา แม่ ใส่ใส่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิเอาตัวดิบตัวละให้ว่ะ
อืมบ่หายได้ลูก
อ๋อ
มันก็ไปอยากวุ่นวายกับผัวกันนี่เลยเนาะ
เอาแต่เอาตัวน่ะเนาะตัวใหม่ตายให้
แม่นะลูกเอาตัวใต้ก็ชำว่างามลายก็แค่ได้ฉันมันชวนรถสองรถก็ได้แล้วสิบสอบเนาะลูก
แม่น แม่น ยาและแม่ซื้อแต่เทื่อเดียวนี่แหละ
เออยายแล้วลูกเอาไปว่ายังว่าคิดอีดูผลผู้ชื่อนะน้องลูกแม่เอ้ยอีดูลูกเอ้ยนี่น่ะหมุนไปสิเนาะอืม
แม่น ดัง ดังคักอยู่บ่แม่
อืมแม่บ่ได้ชูใส่มีแต่เขาว่าได้ของเขาคืนกับบ่อืมเอาสิ
อืม สอบสามสิบ
ตักเองเนาะ
อัน
บ่ได้สิบสองมันไปหมดครึ่งเลยเนาะ
อ๋อโดย
สิได้นะลูกเนาะสิได้
เอาเอาให้เราแหน่จักสอบ
ก็สอบบ่มีมื้ออื่นก็ลูกอะไรอย่างเด้อ
อ๋อโดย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 
แม่สิพาสอบอยู่
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นก็ลูกแล้วแม่จะให้มันหายเด้อ
โดยโดย
กล้ากล้าอีนะลูกไปสิอันนี้
อ๋อกล้าบ่
อบเด้คงคงแม่อบแม่เด้
โอ้
อบแม่สองมื้อ
อัน เรามีอยู่แล้วกระสอบเราในในเรือนนะ
โอ้น้องก็อยากเป็นบุญว่าโอ้ยได้สิมีเงินลูกเอ้ยว่าเออ
<laughs> บุญสิฮอดแล้วบ่
เออสิห่อแล้วลูกน้องก็อยากไปเนาะกะบาปกับน้องเนาะ
อืมโดย
แม่แม่มาเงินจะใส่เนาะเพิ่นให้โดนมันก็ยังหมดแล้วเนาะหลานเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่น แต่โดนแล้ว
เงินสำคัญได้บ่ลูกแม่เอ้ยมันก็เพิ่นให้ก็จะทุแล้ว
แม่น โดย
อืม
โอ้ เพิ่นเอาดินเฮ็ดเอา
เออทมก็ได้ลูกเอ้ยจะมีพื้นน่ะนะ
ถมเอาเนาะ โดย
เดี๋ยวเฮาว่าจะมีขึ้นอีกเฮาอยากซื้อบนใหม่นะลูก
โดย
มีอยู่แบบว่าคนเฒ่าผู้นึงสิขายฮะ
โอ้ เพิ่นขาย
สองแสนแต่เขาใส่หลายเด้
เออ
เฮาเลยสิเบิ่งเอานะ
อยู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ มีอยู่แต่บ่เฮาสิไปถามอยู่นี่อยู่ใน
อ๋อ
บ้านนะลูก
รถไถบ่
โดยลูกแต่คนเฒ่าเขาสิใส่เฮาหลายเด้
โดย
เฮาก็คอก็เนาะ
โดย
ใส่คนละหลายคน
เบิ่ง เลือกเบิ่งถ่าน
ลูกเอ้ย
อั่น เลือกเบิ่งฟืนน่ะมันเป็นแนวใด มันแบบ เออ มันเผาได้บ่ คันเผาบ่ได้ก็บ่เอา
แบบเขาคนเฒ่าเขาสิเขาเขียวนะลูก
อืม โดย
เขาเฮาเคยเขาผ่านในเด้เขาเคยทางนี้เด้
อ๋อ
แบบนี้ก็จะมามันงามอยู่ทำใส่สวนนี่ก็สิได้นะลูกนะ
งาม แม่น ส่ำนี้ก็งามอยู่
เออจับเพิ่นไปใส่สวนเฮาก็ได้ดิสิ
โดย แม่นแม่น
ฉันได้สิบห้าสอบมันก็สิบ่รู้ดอก
แม่น
นี่บ่ได้สิสอบไว้
อันนี้ได้ได้สี่สอบหนึ่งบ่
สอบมันก็ได้หกเจ็ดนั่นแหละลูกเท่านั้นแหละ
ถ้า ถ้าได้ไปขายนะ
เขามาเอาในเตาแล้วลูกเอ้ย
อ๋อ เอามีแต่ว่าให้ไว้ให้ลูกแหน่เด้อสอบหนึ่งแม่ ลูกสิเอาไปดัง
ได้
โดยโดย
แบบนี้ก็กล้านะลูก
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
โอ้ยไม่ได้เฮาจะดามหน้านะเออ
<laughs> อันเพมื้อใดล่ะแม่ จักมื้อแหละ
หลายมือแล้ว
ว้าโทหลายมื้อแล้ว
แม่ไปซื้อเอาหน้ามาเพซื้อเพื่อนนั่น้
โอ
เช้า
ได้บ่ทิศ อัน ได้บ่สองทิศ
ตั้งแต่เจ้าไปกูแหละ
โอ้ ตั้งแต่เราไปพู้
อืมได้ไปมันหักคนอยู่เนาะ
อ๋อ
ถ้าเราก็เอื้อแม่หลับบ่ได้หลับก็ได้มันสินดึงได้เนาะคงแห้งผู้หญิงเนาะ
อืม แม่นแม่น
ไอ้นี่นะลูก
มันผ่อยบ่
มันโผล่ได้โทรเก่าได้ลูกจะโทรใหม่โทรใหม่นึงบ่ฮักดอก
อืม โดย
โทรเก่าลูก
อ้า บ่ได้อาบน้ำซ้ำบัดนี้
เออ
เอาหักอีกแล้ว
เนาะหกเนาะลูกนี่เนาะสมมติเอาโทรตัวแน่นๆมาลูกเนาะ
แม่น เอาโต โตแน่นแน่นนี่โอ้
เออคิดอีดูเพิ่นผู้ชื่อเด้อโอ้ยเกรงใจจะตายนะ
แม่น <laughs>
เกรงนะแม่ได้แม่
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นซอยจะนี่ก็สู้ๆเลยลูกเอ้ย
โดย
อืม
สาธุแล้วเพิ่นช่วยส่ำนี้ ถ้าว่า
อืม
มันหักแล้วสิเอาน้ำไปไสอาบบัดนี้เนาะ
อืม
มีแต่ไปหาซื้อนำเพิ่นแล้วมาอาบ
บ่ได้มีแต่พอเฮาเพิ่นมาคืนให้ก็ได้นะ
อืม
ทอแต่ชื่อทอตัวนี้นะลูก
บ่ได้ซื้อท่อมาใหม่บ่
เออตัวนี้นะตัวหาจักจักมึงอะไรเนาะโอ้ยมันก็บ่แพงคือบางหันดอก
ท่อใหญ่ใหญ่หั้นบ่
เออทอแต่ให้พอเฮาดึงขึ้นให้ซื่อๆนะ
โดย
บ่ได้ทอตัวยาวอันบ่ได้หักอะนะลูกทอแต่มันหักอันทอแต่มันลุดลงอะนะ
โดย โอ้
บุญโยมออกขากไอ้หนามนะ
คักอีหลีแต่ว่า โอ้ มันผ่อย
อืมพลอยมันด้นเลยเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันพลอยนะลูก
มันโดนแล้ว โดย
เอาก็ก็ย่านแดดนั่นแหละปะอยู่กันแดดก็ย่านแดดนั่นนะ
บ่รู้แล้วว่ามันสิหักส่ำใด ปะ มันแดด โดย
แม่บ่เป็นหยังดอก
ถ้าว่าอันหายไว้ให้ลูกเด้อซะ แล้วลูกสิมาเอา
เรื่องทางให้ก็
อา
บอกให้เจ้าไปกัน บ้านน้อยครับ ไปเรียนกับมันกับมา
โดยอ๋อ
สนาม
อะเกิบวาสนาตินี่
เออคือว่าจะนั่ง
เพิ่นอยู่ในห้องบ่
ลินโทรศัพท์อยู่
โอ้โดย
บ่อยู่ดอกห้องเคยอยู่
ดีแล้วบ่ได้ไปหลิ้นไสแม่เอ้ยอยู่ในเรือนนี่แหละดีที่สุด
แม่บ่ไปนะแม่ประดับดีแม่บ่ไปเรื่องคนแล้วเมือนสร้างหมู่ดอก
โดย แม่น ว้า แม่ แม่ใช้หยังคือมาหน้าใสแท้
อูแบบถ้าครีมถับได้ลูกคอน่ะเด้
อืม เออ
เคยหน้าขาวเด้
แม่น
ฉันอยู่ในห่มในวันนี้แหละแดดก็ย้ายไปเฮาอัดได้ลูก
แม่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งผิวโอ้ บ่ได้แตกเด้
โอ้ฉันนั่งยังสิงามกว่าแม่แม่เหี่ยวแล้วอืม
ปาโธ่ บ่ได้เหี่ยวนะ
อืมก็งามจน
<laughs> ดำแนวนี้
ฉันจะเอายังน้อยหนุ่มอยู่ได้
<laughs> โดย
งามแบบ บ้าน
มาเลยนี่งามเนาะ
สำคนสิคนมักแต่งได้ลูก
อืมแม่แม่มักแต่งโตได้นี่นะงามอีหลี
เออมักแต่งได้สามีได้ว่าบ้าเนาะ เสียขนาดแพง
<laughs> หิวนอน
เออ
อันลุกก็ลุกแต่เช้าๆพู้นดึกๆพู้ตั้งแต่สี่โมงเช้า
เอาไม่ยังเอาลูกไปให้
ไปขายเครื่อง
เออดีนะลูก
แม่นเฮ็ดนี่แหละเป็นปิ้งซี้นปิ้งหยังนี่แหละขาย
หาเงิน เออ
ก็เลยว่าอยากได้ถ่านเออเว้ยว่าเข้ามาเพิ่นซิมก่อนมาเบิ่งถ่านก่อนว่า จะเอาจักสอบหนึ่งว่ะ เอาไปดังเพราะว่าเอาไปหลายบ่ได้ย้านเขาลัก เพราะว่าเราเอาสอบหนึ่งเราสิไปปะอยู่พุ่นน่ะนะบ่อนขายพุ่น
แล้วแม่จะจับเงินลงให้นะ
โดยโดยโดย
ไม่ชอบก็บ่มีพี่เป็นอย่างนั้นเลย
ยากหากระสอบเท่านี้นะ
อืมยากนะ อืม
อึดแท้ๆได้กระสอบนี่ ถ้ามื้ออันบ่ต้องการน่ะโอ้ยหลายหลายกระสอบ
เพิ่นไปให้อัญญาผัดแล้วว่าพื้นนั่นบ่เห็นเห็นบ่
นั่นน่ะโอ้
คือว่าเพิ่นปะมันน่ะคือบ่ถึงอ่ะบ่กองมาเนาะเห็นอยู่ชาวปู่ป้าว่าเห็นอันกองบ่ได้เอา
อืม
เพิ่นเขาเคยถูกบ่เนาะเขาบ่ได้เคยเห็นหยัง
โดย โดย
จะมาให้แม่ดูจะบ่เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
ขนาดมันงดเขายังจูนใหม่นั่นลูกแม่เห็นบ่
พื้นพื้นอยู่ไสอยู่โพนสิมนี่บ่
เออคือพื้นใหม่นี่แหละจะเอามือจะบ่นมา
อ่า เพิ่นมาซื้อในนี้บ่
แล้วไปกองเนี่ยนะเด็กนี่เอาในเรือนไปเห็นบ่
อ่า โดย
โดนแล่ไปทิศกว่าช่องทิศแหละ
อ๋อจะเป็นทิศสองทิศแล้ว
อืม
ยังบ่ทันได้อันเผาบ่
บอกว่าจำแม่ได้เนาะได้ลายนั่นในจะ
อืม หลายหลายหลายแรงบ่พื้นเพิ่นน่ะ
ก็ประมาณสามรถกว่าบ่กูว่า
ว้าตัวสามรถ
แต่เขาใช้ชวนเด้
โอ
เขาก็สิได้ก็จำได้สิมาซอมมันก็บ่ลุกซองรถเลยนะลูก
้ แม่น
เนาะสิได้ได้แม่ก็สี่แสน
เสียดายสี่แสนเนาะ
อืมบ่ได้ได้ว่าทุนกับไรนะลูก
แต่ว่า ขายไปได้ ได้แต่แสนปลาย
อืมสามสี่สามห้าสอบเปอร์เซ็นต์หานั่นเด้
แม่น
อันนี้มันสิได้หาบ่บ่ได้หาเนี่ยมันก็ลุกไปแต่เป็นแสนผุน
แม่นลุบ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 เนาะ
สิได้ แม่ อืมลูกสภาพไปซื้อมันใหม่ใครได้เฮาถามแล้วบ่แม่
ซื้อบ่อนใหม่ไหม ว่าบ่นี้น่ะจักแนวใดเนาะ
อืมเราเป็นคนที่หลกแหลกนะบางคนค่ะ
อ้าวบ่ เว้า เว้าเว้าเว้านำกันดีๆเด้ว่าอันไม้นะไม้อันดิบๆว่ะ
อืมดิบๆนี่ก็ได้นะ
อืม
อันนั้นนะลูกแม่ฉันมันสื่อนะลูก
โดย
แบบหลายๆเนาะเคยเผาอยู่นะเคยสื่ออยู่นะ
แม่น โดย
อืมจังสิได้ได้เนาะ บ่อยากมีจากน้องหั้นนะสำนีพื้นบ่งามๆเลยนะก็ถามอยู่แต่แม่บ่มีเงินเนาะอืมสิมีได้จักห้าแสนนำบ่ข้อยบ่ได้ไปซะแล้วลูกอยู่นำน้องได้ไปหาซื้อเอา
โดย โดย โอ้ แม่น
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเอานะแบบว่าเอาใส่ข้อยจะจะชวนได้ลูกวันนี้นะ
โดย
เขาก็ต้องได้ใส่ให้แบบว่าคนเฒ่านะลูก
แม่น
อันนี้เฮาบ่มักโอเอะกับเขาเด้
แม่น ถ้าเราอ้อแอ้หลายนี่โอ้
โอ้ยโอเอะแล้วจับมือจับตีนเขาบ่ได้มักเด้อเขาว่า
โดย
เจ้าเฮียนหลวงน้องไว้เด้อเขานะเขาเป็นคนโลเลเด้อจุ่มจะมีเมียแล้วเขาว่าเออก็หายไปตั้งแต่เทื่อแล้วได้
โอ๊ย เรา
โอ้ยเจ้าก็ขอบายได้หนึ่งก็บ่ได้บ่บ่ได้แหละเขาว่า
เราแม่น แม่น เรา
เขาเป็นแสนเป็นสาวแต่คอยนี่จะยังบายบ่ได้เขาว่า
แม่น เราไปแล้วยังบายมืออันนี้
อืมนั่นแหละโอ้ยวองเด้อ
เป็นตาย้าน
พวก
ย้านเขาอันนั้นแหละ
อันนั้นแหละป่าหนองนอนอันนี้นะผู้พานี่อันนี้เราก็อยากคืนมาลุดวุ่นวันวุ่นวันแต่เขาก็เกรงใจแม่เด้
อืม ระวังเด้อ แม่น
แม่อยู่เฮือนเด้
ระวังเด้อปูปลานี่
แม่แม่เฮ็ดเมียบ่ขอยบ่ย้านลูกแม่อยู่
โดย แม่ระวัง
ลองขึ้นดูคุณจะพันหัวเพิ่นโอ้
อือ เฮ็ดโลดนะ ถ้าเขาคิด
อืม
ถ้าเขากล้าเฮ็ดใส่เรานะ
อืมเข้ามานี่ก็บ่ได้ได้ลูกเขตไผเขตมันนี่
โอ้ แม่น เขตไผเขตลาว
อืมเจ้าเพิ่นเป็นมีเมียแล้วเนาะพยศหยังเขางามก็เรื่องเขา
แม่น โอ้ แม่น
ลูกเขาก็งามแม่เขาก็งามเพิ่นว่านะ
โดย
แม่ก็งามลูกก็งามเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเจ้าจะว่านั่นๆอ้ายเขาว่าเจ้าอายุสี่สิบแล้วข้อยก็อยากซ้ำข้อยแหละคนบ่ได้ขอโทษบ่ได้ว่องปานนั้นดอกบ่แม่นอายุสิบแปด
อืม
สิบห้าพอนะ
อืม
ขอโทษนำข้อยเคยผ่านมาแล้วเจ้าบ่ต้องเว้าหยังมากกว่านะ
โดย
ข้อยหายได้นางเม
หายหายหายแล้ว
โอ้ยเพิ่นว่าค่อยๆว่าดอกว่าอย่าว่าแห้งหลายนะ
อืม
ข้อยว่าแห้งลูกใครได้บ่ข้อยว่าแห้งเจ้าก็ไปว่าที่เมียเจ้าแห้งหกก็ว่า
เออ แฮ่งแต่คักอันนั้นน่ะ
อืมลองจะจับข้อยลองมึงดูก็ว่าเจ้าจะเฮ็ดเด้อก็ข้อยเห็นก็บ่มีผัวเจ้าสิมาเหยียบย่ำข้อยได้นะ
เออ อืม
คนมีคนโลเลนะจะเบิ่งข้อยคักแล้วบ่
บ่บ่ให้คนมาเหยียบย่ำเรานะ
บ่ลูกบ่ได้ลูกเอ้ยเออคนใต้บ่แม่ก็ไปกินทานเนาะอยู่ในบ้านเมืองเด้ลูก
โดย โดย
เรื่องบ่โลเลบัดนี้แม่บ่ไปไสก็คืนก็ค่ำนั่นอยู่นำลูกนี่
โดย แม่น อยู่นำลูกบ่ต้องไปไสแม่
อืม เบิ่งผู้บามเฮงไปสาวหุ่นๆน่ะรักษา
โอ้เป็นโอ้ ใหญ่เป็นสาวเลยเดะนี่ระวังเดะ
รักษายากได้ลูกเอ้ย
โอ้ อยู่คนเดียวนี่ระวัง
เนาะเฮาก็ โชคดีก็คือจังเจ้าแล้วเนาะไผเลี้ยงหยังก็ยังมีคุณค่าได้ลูกเอ้ยเออ
โดย
ไปเป็นเถอะก็บ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่กล้าไปเดะ
คนเฮาอะ
ขนาดเราส่ำนี้เรายังบ่กล้าไปเราย้าน
อืมก็ไปเฮือนแม่มวยได้คำแล้วบ่ให้ไปไปตะเวนแดก่อนนะ
โดย
ไปตะเวนเด้อลูกเอ้ยญาติในปานแล้วก็แก่ไปมึงอาปาเขาก็ฆ่าทิ้มก็ว่าเพราะมึงจะจักว่าไผ
อืม แม่น
มันเฮงบ่ดีไปใส่มันชมอยู่ลูก
โอ้ เป็นตาย้าน
เฮาอยากก็ชอบมันยังคุยโอ้ยกูคืองูก็รับกูเคาะไม้เคาะตอเออถึกอยู่กูหึงเด้นางเอ้ยแม่นกูสิไปมักผัวเขาอืม
เออ ระวังเลย ระวังระวังเราย้าน <laughs> อันนี้ก็
บ่ข้อยบ่ย้านข้อยใหญ่แล้วนี่ลูกเอ้ยข้อยเคยผ่านมาแล้วข้อยบ่เคยเห็นผู้ชายผีบ้าไปสิได้
โดย โดย บ่ ย้าน ย้านเขาอันนี้แหละ ปูปลานี่แหละ ยังเป็นสาวอยู่
อืมย้านแล้วอืมแต่เฮาจะว่าหยัง
แม่นแต่แม่บ่ย้านดอก เฮ็ดโลดแหละ ถ้าเขาเข้ามานี่
เอาโก้จะเผื่อได้จับมือเขาไปแห้งนะจักว่าจะเจ็บก่อนบ่จังอ่ะ
อืม
อืมเนาะเขาบ่มีผัวก็
แม่น อั่น
แม่คงสิเป็น
แม่ยังบ่มักเนาะ ลูกก็ยังบ่มักเดะ จับมือจับตีน โอ้สมปิ
อืมไม่ใช่คนชวนที่เจ้าเนาะเฮาเห็นแล้วอ่ะ
แม่น เอาเงินให้แล้วบัดจับมือใส่โอ๊ย
เขาไปใช่เอ้าเจ้าคือเป็น
แม่น
ห้องได้
แม่น
ทำผู้บ่าวนี่เขาจะบอกนำผัวเขาในคณะ
แม่น
หมู่มันมาชิดเทือซะเทือเที่ยววอดเวทวอดเวทเนาะ
อืม
ขอยสิเลียวเบิ่งบ้านเนาะคุยอยู่ในผมเขาก็ซ่องอยู่นำประตูน่ะ
โดย อัน บ่ถ้าผัวเขานี่เราบ่ใกล้แท้ๆเลย
บ่ลูกซ้ำมันมีฐานะกันเฮาก็สิไก่อยู่เนาะ
แม่น
ซ้ำว่ามันสิจริงใจกับเฮาเด้
แม่นอัน <laughs> อันนี้บ่เนี่ย
มันมีหยังให้เฮาหมดน่ะเด้ อืออันนี้พ่อแต่สามมื้อเฮ็ดไปสั่ง
<laughs> พอแต่ส่ำนี้เด้อเราบ่กล้าเด้เราเราบ่เอาเด้
นี่ อืม อืมเอาเป็นเฮาเอาไปก็ลำบากแล้วลูก
แม่นเอาแบบฐานะฐานะดีเขาฮักลูกฮักเต้านี่แหละ
อืม ขี้ได้ก็ยาด้วยลูกน่ะ
แม่น เขาฮักเรา
เพราะว่าว่าคือว่าโสดบ่สิโสดแต่พองได้บ่
แม่น
ฉันมีฐานะนะลูก
แม่น
ขี้ได้ก็ยา ลูกพอก็ยาเป็นเขาบอก บอกลูกเขาเนอะเอาบ่ได้แม่ในแม่ยาแล้วแม่เลือกได้กูเหมือนนี่แม่เลือกแล้ว
แม่น แม่น โดย เลือก
เลือกแล้ว
ผู้ใดที่ดีกับเรานี่เอาถ้าผู้ใดบ่ดีนี่เราก็บ่เอาคือกันอย่าเขาเตะเขาตีเราแต่โอ้ย
เขาเขาเป็นผู้หญิงกันเนาะ
สิบ่ปีแล้ว แม่นเขาเอาเราไปอยู่นำบัดสิเตะตีเราเนาะบ่ได้
เคยผ่านมาแล้ว
โดย ย้านแหละย้านคือที่ผ่านมาที่นั่นแหละ ที่ผ่านมาที่แม่เราเป็นนั่นแหละ แม่เราก็เลยว่าสิเอาไผก็เลือกคักคัก
มันเพิ่นว่า
เบิ่งดี
มันเพิ่นว่ามันสุดท้ายมันดีเนาะ
ๆแม่น
ดีสุดแล้ว
โดยดี
มันผิดแต่พวกก่อนแหละ
แม่น
สุดท้ายแล้วมันดีแหละ
โดย
อันนี้ผิดดีแต่พวกก่อนแม่นะมาสุดท้ายนี่เห็นบ่พอเขาเนี่ยบ่เป็นแต่เอา
โดย แม่นเนาะ
ซ้ำคนนี้จากไปแต่วังหันคนก็ได้คนมีเงินแหละลูกเอ้ย
โดย
คนบ่ได้ขี้ลายปะนี่โอ้ก็บักงามๆอยู่ในสวรรค์น่ะ
อืม
อืม แนวแก่โตแล้วก็ดูน้ำลูกแล้วบาทนี่
แม่น เอ้า
สมองมันอึดนะผัวกันนะอึดอยู่คนสินี่
เออ
สามคนอื่นคืออยู่หลุมนะ
แม่น
อืม แม่บ่เด็ดขาดเลยแบบหาเงินหาของแม่เอาแท้
โดย
บอกแม่เลยจ้ะ
เอ้า แม่อันเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อแลงนี่
แก้วบาดตีนเจ็บมือปะนี่นะก็ดีนะอืมก็ปวดกันแม่เนาะมันดีเลยเด้อค่ะ
เออ อืม โดย
ไปเหยียบของแกอยู่ทางหลุมพอแหละ
โอ้บ่แม่นเพิ่นนั้นย่างย่างไปแล้วไปเหยียบอันนั้นบ่วะ เหยียบแก้วเหยียบหยังบ่เขาอันนั้นเนาะเขาทุบเนาะ
เออถึงเนี่ย
เขาถิ่มแล้วเราบ่เห็นเราเหยียบ
นิดหน่อย นิดหน่อยไทยหลุมมันเลยดื้อแท้เนาะ
แม่น
น่านอนเออว่าว่าอยู่นอนเนาะ
<laughs> เพิ่นหิวนอนแรงแหละ
สุพนกับพากระลุกไปสาวนี่เนาะนะ
<laughs> แม่นลุกแต่เช้าเอ้าลูกว่าสิไปตลาดเลยพอดีแวะมาเบิ่งอันทานแม่ก่อนว่ะ
เออเออ
โดยมันมีแต่ให้ให้ลูกนี่เด้อมื้อลูกสิเข้ามาเอา
เออ
โดยโดยแม่เอ้า
ลืมอ่ะ กระสอบมันเป็นอย่างเราเดี๋ยวเขามาให้ดอก
โดยโดยโดยเอามื้ออื่นลูกมาใหม่อ่ะสบายดีแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ โดย <laughs> เอาบ่ต้องอุกใจเว้ยสู้ๆไป อ่ะมื้อนี้ทางน้องเมย์ก็เข้ามาหา แม่เพ็ญโดยเขามาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วมาเบิ่งโดยสิมาซื้อถ่านเพิ่นแหละ อ่ะว่าเพิ่นขอดถ่านแล้วบ่ว่าเพิ่นนั้นเผาถ่านแล้วบ่เอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อไปแล้วสบายดี